สวัสดีค่ะโรสนะคะ ค่ะก็ก่อนอื่นบอกทุกคนก่อนตอนนี้คือโรสหายดีแล้วนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีแล้วค่ะ แล้วก็กักตัวครบ สิบสี่ วันแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็คือจะเป็นวันที่โรสเริ่มไปทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือโรสอารมณ์แบบ social social detox ก็คือแบบไม่ได้เข้าไปในเล่นใน Twitter อะไรเงี้ยสักเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่นอีกครั้ง แล้วก็จะมาเริ่มทยอยทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็เมาส์ moment อะไรต่างๆ ก็จะเริ่มทำแล้วค่ะอ่ะ ครั้งนี้นะคะโรสก็จะมา recap พินัยกรรมกามเทพนะคะซีรีส์เรื่องที่สองที่พี่เอิร์ธน้องมิกเล่นคู่กันนั่นเอง ครั้งนี้ก็จะพูดถึง อี พี สี่ นะคะ ซึ่ง อี พี สี่ เนี่ยเขา on ผ่านทาง Disney Plus Hotstar ไปเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมแล้วค่ะ แต่ว่าโรสเพิ่งได้ดูนะคะ ก็เลยเพิ่งมาทำ recap ตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้วันที่เจ็ดมีนาคมเนี่ยก็คือจะเป็นวันที่เขาอ่า on ของ อี พี ห้า แล้ว ก็เดี๋ยวโรสทำวันนี้เสร็จก็จะไปดูของ อี พี ห้า ต่อนะคะ แล้วก็จะมา recap ให้ทุกคนได้ฟังกันนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ เขาเพิ่งจะปล่อย เอ็ม วี นะคะ เพลงเพิ่งรู้ Never Know นะคะ เพลงประกอบของซีรีส์พินัยกรรมกามเทพไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ reaction นะคะทุกคน ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ เพลงคู่ เพลงครู่ เพลงคู่ของพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ เป็นฝันที่ไม่กล้าฝันจริงๆ แต่ว่า ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับเพลงคู่ของทั้งสองคนอ่ะในวันนี้นะคะเราจะมา recap ของ อี พี สี่ นะคะพินัยกรรมกามเทพ อี พี สี่ สำหรับ อี พี สาม เนี่ยเรื่องก็ดำเนินมาจนถึง เอ่อที่เขาเดินทางไปวัดที่สองกันแล้วนะคะ ซึ่งก็จะผ่านลำปางเนาะแล้วก็เผอิญว่าเขาไปแวะทานอาหาร แล้วหลังจากทานอาหารเสร็จเนี่ยตัวสวินเนี่ยก็ได้ไปซื้อกำยานอันหนึ่งมา ซึ่งกำยานเนี้ยแม่ค้าเนี่ยก็โฆษณามานะคะว่าจะทำให้การเดินทางครั้งนี้เนี่ยคึกคักขึ้นมาเลยนะคะอ่ะสวินก็จุดเลยจากในรถ ปรากฏว่าหลังจากที่ได้กลิ่นอโรมาหอมฟุ้งแล้วนะคะ ก็กลายเป็นว่าทำให้ทุกคนมีอาการแบบเขาเรียกว่าเมาอย่างนี้ได้ไหมเออเมากำยานอะแบบ มีความมึนความเมาถึงขั้นว่าขับรถมาจอดแล้วก็มาเต้นเพลง <laughs> เพื่อนเพื่อนไม่เล่นเพื่อนกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งอย่างที่ลบบอกเขาก่อนว่าเห็นในตรงแนะนำอ่ะเขาเขียนว่าแบบมีออกแบบท่าเต้นลบก็เข้าใจว่าจะเป็นเต้นแบบว่าท่าเต้นประกอบเพลงประกอบซีรีส์หรือเปล่า เพราะว่าจะมีเพลงหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าจะเป็นเพลงเร็วอะไรอย่างนี้ ปรากฏว่าอ๋อที่แท้ออกแบบท่าเต้นก็คือท่าเต้นอันนี้นี่เองนะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็จบตรงที่เหมือนกับว่า สวินจะไปหลับอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะเราดูจากตัวอย่างก็จะเห็นว่าเขาอะเหมือนจะหลงทางกันอ่ะทีนี้มา อี พี สี่ เปิดมาก็จะเจอว่าฐาปกรณ์ตื่นขึ้นมาบนรถนะคะแต่ว่าไม่เจอสวินนะคะก็เลยออกตามหาว่าสวินไปอยู่ที่ไหนอ่ะสวินก็ตื่นขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนกันนะคะซึ่งณตอนนั้นเขาอยู่กันที่เชียงรายและอุณหภูมิอยู่ที่สิบสององศาซึ่งอากาศหนาวมากแล้วคือสวินอ่ะไม่ได้ใส่เสื้อคลุมเลยใส่แค่เสื้อยืดตัวบางๆตัวเดียวนะคะตื่นขึ้นมาดูทรงแล้วเป็นไข้แน่นอนเลยนะเป็นไข้แล้วดูทรงแบบว่าเออแบบไม่ค่อยไหวลุกไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างนี้ตื่นมาอยู่คนเดียวกลางป่าโอ้เข้าใจเข้าใจเลยว่าต้องแบบรู้สึกเว้งว้างแล้วก็แบบรู้สึกแย่มากๆเลยนะคะเราคิดว่าเขาน่าจะแบบเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะแฮงก์อ่ะพูดอย่างนี้แฮงก์ได้ไหมแบบน่าจะแบบมีอาการแบบมึนๆงงๆกับ กับกำยานอยู่นะคะบวกกับว่าเออมีอาการไข้อย่างเงี้ยก็เลยทำให้สวินอาการค่อนข้างทรุดแต่ว่า ก็จะมีตอนที่เหมือนกับว่าเขาพยายามจะโทรศัพท์ใช่ไหมเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะมีโทรศัพท์ก็ลองโทรศัพท์หาหากรดีกว่าอะไรเงี้ยก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาซึ่งฉากเนี้ย เอาตรงทุกคนรถไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบประมาณนี้เท่าไหร่อ่ะคือ เราชอบซีรีส์ที่ไม่ต้องพูดอ่ะแบบไม่ต้องพูดว่าเราคิดอะไรออกมาเงี้ยไม่ต้องมีเสียงคำพูดอะรถชอบซีรีส์แบบนั้นแต่ว่าอันเนี้ยฉากเนี้ยมันมีเสียงคำพูดเข้ามาก็คือแบบสวินตอนนั้นนะไม่ได้พูดแต่กำลังคิดกับตัวเองในใจแล้วเออในซีรีส์ก็คือเขาก็ให้น้องมีกับพากเสียงแบบว่ากำลังคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยมาบอกเอ้ยมีมือถือนี่นาหยิบมือมือถือมาดูอุ้ยแย่จังทำไมไม่มีสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเสียงคำพูดอะซึ่งโรสรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นต้องพูดบรรยายก็ได้นะฉากเนี้ยมันมันทำให้เราเข้าใจด้วยภาพได้โดยที่ไม่ต้องพูดโรสรู้สึกว่าถ้าไม่พูดอะมันจะดูดีกว่า อย่างแบบว่าเออจริงๆเราทำท่าเป็นหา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 เราทำท่าแบบนึกขึ้นมาได้ว่าแบบเฮ้ยฉันมีมือถือนี่นาแล้วก็ทำท่าเป็นหาออกมาหาว่าแบบอุ้ยมือถือกำลังจะกดโทรอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะทำเป็นตัดมาแบบให้เห็นหน้าจอมือถือก็ได้ว่ามันไม่มีสัญญาณอะหรือว่ายังไงมันทำไม่ได้หรอทำไมเขาถึงไม่ทำแบบนี้เราก็งงมากเรารู้สึกว่าฉากเนี้ยไม่ต้องไปพากทับเลยอะไม่ต้องมาพากเสียงความคิดเลยมันสามารถแสดงท่าทางออกมาได้อะว่าคิดว่าอะไรว่าจะทำอะไรอันนี้อันนี้โรสคิดเพราะโรสเชื่อว่าน้องมิกเล่นได้อยู่แล้วนะคะนะโรสก็โรสก็เลยไม่เข้าใจว่าเออทำไมฉากนี้ต้องใส่เป็นแบบเหมือนกับพูดความคิดออกมาอะไรเงี้ยแค่นั้นนอกนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรโรสก็ว่าโอเคโรสก็ว่าโอเคอ่ะทีนี้ อ่ะสวินน่ะก็เหมือนกับว่า พอเป็นไข้อ่ะก็มีความเพ้อเหมือนกันนะแบบแบบเพ้อด้วยพิษไข้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเรียกสกรแต่ว่าเสียงก็คือไม่ค่อยจะมีเรียกสเอ้ยเรียกสกรเรียกปกรณ์เรียกถาปกรณ์ให้มาช่วยอะไรเงี้ยแบบว่ากรเนี่ยมาช่วยฉันอะไรอย่างงี้ซึ่ง ฝั่งของกรอ่ะก็คือตามหาสวินแบบเต็มที่มากๆเลยนะคะซึ่งสวินก็ได้ยินเสียงกรเข้ามาใกล้แล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่มีเสียงที่จะเรียกอืมเขาก็เลยใช้ว่าเปิดเปิดไฟฉายส่องแทนว่าอยู่แถวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยถาปกรณ์ก็เลยมาเจอสวินนะคะก็นั่นแหละคือเรื่องนี้ <laughs> ช็อตแบบละครมันเยอะมากๆเลยนะช็อตที่แบบว่าตกหลุมรักอะทุกคนแบบช็อตที่แบบว่ามาพอดีตัวแบบว่าถาปกรณ์มาช้อนตัวสวินที่กำลังจะล้มลงไปเนื่องจากพิษไข้ได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่พอดิบพอดีอย่างหรือว่าจะเป็นฉากตอนที่ สวินกำลังก้าวข้ามหิน เนี่ยก้าวเหยียบมาบนหินแล้วก็แบบว่าพลาดจังหวะก็เลยล้มมีการแบบล้มตัวใส่ตัวถาปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็มีช็อตแบบว่าล้มใส่กันมองตากันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือช็อตละครเยอะมาก เรื่องนี้คือมีความละครไทยมากๆเลยนะแบบละครแบบ ละครแบบสมัยก่อนอะทุกคนละครไทยแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ยที่มันแบบจะมีช็อตแบบว่าเออ แบบ feel แบบมองตากันแล้วเพลงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยอะเรารู้สึกแบบมันเยอะทำไมมันเยอะจังมันมีทุก อี พี เลยนะจริงๆมันมีทุก อี พี เลย อ่ะก็อย่างนั้นแหละทั้งสองคนเขาก็ช่วยประคองกันมาแหละถาปกรณ์ก็ประคองสวินมาซึ่งสวินก็แบบโอ๊ย ไม่หือไม่คืออะไรทั้งนั้นเพราะว่าด้วยความเป็นไข้ด้วยความไม่สบายก็คือหมด ฤทธิ์ที่จะแผงฤทธิ์นะคะไม่มีแรงที่จะแผงฤทธิ์แล้วก็แบบอ่ะก็ตามเขาไปอย่างว่าง่ายนะคะซึ่ง ถาปกรณ์ก็คือดูแลดีมากๆเลยนะแบบว่าเออตัวนายหนาวก็เอาเสื้อมาคลุมให้นะคะซึ่งเป็นเสื้อของถาปกรณ์นั่นแหละที่มีเป็นรูปโลกปักอยู่มีลายปักอะไรต่างๆซึ่งพอเห็นแล้วอ่ะโรสนึกไปถึงครูเทียนเออมันนึกถึงครูเทียนจริงๆนะแบบครูเทียนที่ใส่เสื้อของของ หัวหน้าภูอะไรอย่างเงี้ยก็นึกไม่ถึงเฉยๆถ้าถ้าตอนท้ายๆแล้วมีมีให้ใส่เสื้อแบบของของ ของลืมชื่อของถาปกรณ์อะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าอาจจะมีความแบบว่าลิงก์กันนิดนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละมันทำให้นึกถึงเฉยๆอ่ะทีนี้ถาปกรณ์อ่ะก็คือดูแลสวินดีมากๆเลยนะทุกคนแบบนายหนาวหรอฉันก็เอาเสื้อให้ใส่ประคองดูแลอย่างดีคอยแบบว่าเฮ้ย ตัวนายเย็นนะฉันก็จะทำตัวนายให้ให้ให้อุ่นอบอุ่นขึ้นโดยการก่อกองไฟเอาหินไปแบบว่า ไปเผาป่ะเขาเรียกว่าเผาหรือเปล่าให้มันมีความแบบอบอุ่นมากขึ้นแล้วก็มาใส่ในรองเท้าอะไรเงี้ยให้แบบมันมีความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยน่ะแล้วสายตาที่สวินมอง ถาปกรณ์อ่ะเป็นสายตาที่แบบ เหมือนแบบเหมือนเห็นความดีอ่ะเป็นสายตาที่แบบว่า ทำไมดูแลฉันดีจังทำไมนายดีกับฉันอย่างนี้อะไรสายตาดูเป็นอย่างนั้นน่ะเลยแบบเฮ้ย คือในช่วงเวลาที่คนเราอ่อนแอทุกคนหัวใจมันก็จะอ่อนแอไปด้วยเกาะที่มันเคยแบบว่าปิดกั้นอะไรต่างๆอ่ะมันก็น่าจะแบบว่าหละหลวมขึ้นมันทำให้เรารู้สึก ได้ว่าแบบพอมีใครเข้ามาช่วยก็จะรู้สึกแบบรู้สึกดีรู้สึกแบบว่า ขอบคุณรู้สึกอารมณ์แบบว่านายเป็นฮีโร่ของฉันเลยอย่างเงี้ยแบบสายตาของสวินมันดูแบบว่าเขาเขาเริ่มจะเห็นในความดีงามของฐาปกรณ์แล้วทีนี้ปรากฏว่าพอเช้าขึ้นมาอะไรอะไรมันก็เห็นได้ชัดขึ้น เขาก็เลยเห็นป้ายที่จะไปวัดที่สองกันนะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลเลยวัดป่าหมอกอ่ะไปก็เป็นพระธุดงค์นั่นเองนะคะไปเอาน้ำมนต์กับพระธุดงค์ซึ่ง อ่ะอย่างที่โรสเคยพูดก่อนหน้านี้ว่าก็คงจะแบบเขาคงตั้งใจอยากจะให้สวินได้เรียนรู้นั่นแหละนะเพราะสำหรับการที่ไปรับน้ำมนต์ครั้งนี้ก็มีข้อคิดกลับมาอีกนะคะข้อคิดในครั้งนี้ก็คือเขาพูดถึงว่าอ่ะไหนบอกว่าคิดว่าจะมาเมื่อวานทำไมมาวันนี้ซึ่งสวินก็บอกว่าอ๋อหลงป่าก็เลยได้ได้มาวันนี้อะไรประมาณนั้นพอแบบเออฟ้ามันสว่างถึงได้แบบว่าเห็นทางได้ชัดเจนขึ้นก็เลยได้มาถูกอ่ะ อ่าหลวงพี่ <laughs> เรียกหลวงพี่แม่พระธุดงค์รูปนั้นเขาก็เลยบอกว่าเออแน่นอนแล้วเรา อะไรถ้าหลงอยู่ในความมืดอ่ะมันก็จะมองไม่เห็นหรอกอะไรเงี้ยมันก็จะมองหาทางไม่เจอหรอกประมาณนั้นเขาก็พูดประมาณนั้นน่ะแต่รถจับใจความไม่ก็ได้พูดยาวมากเพราะมีคำภาษาบาลีด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งที่เหมือนเขาอะส่งมอบให้กับสวินเพราะว่าสวินก็ดูเหมือนจะฟังแล้วก็แบบเหมือนเขากำลังจะกับประมวลผลอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดได้เป็นเป็นแบบไหนอ่ะสำหรับ อี พี นี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นซึ่ง รถดูจากการสั่งอาหารก็รู้เลยอะว่าณตอนนั้นสวินที่อยู่ในร่างลลินเป็นอะไร <laughs> เพราะว่าสั่งอาหารเยอะมากๆเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะรถก็เลยแบบอ่ะ เป็นเมน <laughs> คิดอย่างนี้นะเป็นเมนแน่นอนแล้วแบบโอ้กินเยอะขนาดนี้เป็นเมนแน่นอนเพราะว่าผู้หญิงหลายๆคนก็น่าจะเคยประสบเหตุการณ์อย่างนี้นะว่าแบบว่าช่วงที่ประจำเดือนจะมาแล้วก็แบบว่าอยากกินอะไรเยอะๆรู้สึกแบบอยากกินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ประกอบกับที่ว่าขับรถไปเรื่อยๆสวินก็มีความแบบดูแบบหงุดหงิดงุนง่านไม่สบายตัวเออแล้วก็แบบปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออชัวร์เป็นเมนแน่นอนอ่ะทีนี้สวินเขาก็แบบมีความหงุดหงิดนั่นแหละ แบบว่าว่าเขาปวดท้องอะไรอย่างนี้ถามกรก็เลยตัดสินใจเออแวะปั๊มแล้วกันให้ไปเข้าห้องน้ำพอไปเข้าห้องน้ำสวินก็พบเลยจ้ะว่าตัวเองอ่าวันแดงเดือดมาแล้วเป็นเมนนั่นเองพอเป็นเมนฉากนี้โรสก็เลยคิดแล้วแหละว่าอุ๊ยถ้าอย่างนั้นถามกรก็ต้องไปซื้อผ้าอนามัยให้สิซึ่งแบบ <laughs> น่ารักมากฉากถามกรไปซื้อผ้าอนามัยให้ทุกคนน่ารักแบบน่ารักมากจริงๆอะแบบ มีความแบบพนักงานอะจัดตรงโซนผ้าอนามัยพอดีไงแล้วคือตัวของถาวกรก็คือไม่กล้าเข้าไปซื้ออะไรเงี้ยเดินวนไปเวียนมาอย่างเงี้ยน่ารักมากจนพนักงานถามว่าอ่ะเอาอะไรซื้ออะไรคะอะไรอย่างงี้ก็คือขอคำแนะนำจากพนักงานแล้วแหละก็เลยได้ซื้อมาแล้วซื้อมาเยอะมากเลยนะก็คือไม่รู้ว่า คือถาวกรอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าใช้แบบไหนอะไรยังไงเขาก็เลยซื้อมาแบบเยอะมากเลยนะซึ่งโรสก็คิดว่าตัวสวินอ่ะก็คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องใช้อะไรแบบไหนยังไงอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็คือเพราะเขาก็เป็นผู้ชายที่อยู่ในร่างของน้องสาวเนาะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ไม่ไม่เคยเป็นเป็นประจำเดือนอะไรอย่างงี้อ่ะเขาก็ซื้อมาแต่งงอย่างหนึ่งทำไมไม่ใส่ถุงมา ทำไมซื้อซื้อเยอะขนาดนั้นน่าจะใส่ถุงมาแล้วร้านตามปั๊มอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นเซเว่นหรือเปล่าหรือเป็นร้านอะไรเดี๋ยวนี้ร้านค้าทั่วไปหลายร้านเขาถ้าซื้อของเยอะๆเขาก็ใส่ถุงให้ป่ะ หรือไม่อ่ะก็น่าจะซื้อถุงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นการลดโลกร้อนนะรณรงค์ลดโลกร้อนเหรอก็เลยแบบไม่ต้องใช้ถุงให้หอบมาดูพลุงพลังอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่รู้นะคะทุกคนอ่ะทีนี้พอ หอบมาให้นะคะแล้วก็เอามา ซุ่มเข้าห้องน้ำหญิงเพื่อที่จะเอาผ้าอนามัยไปให้กับสวินที่อยู่ในร่างลลินนั่นแหละแล้วเห็นหน้าของลลินอ่ะโรสก็คิดเลยแบบอุ๊ย ผ้าอนามัยไม่น่าพอนะซื้อพอนสแตนไหมดูทรงแบบน่าจะปวดท้องด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่คาดคิดว่าแบบ เขาจะน่ารักขนาดนี้ค่ะบางคนน่ารักมากแกน่ารักแบบน่ารักแบบมากเลยอ่ะคือเขาไปซื้อยาแก้ปวดประจำเดือนมาให้ด้วยอย่างเงี้ยตอนนั้นรถก็คิดเหมือนกันคิดเหมือนกับตัวสวินเลยว่าแบบเอ้าทำไมรู้ได้ไงว่าต้องต้องกินยา แก้ปวดประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าคนไม่เคยรู้ก็ไม่รู้จริงๆนะอะไรอย่างงี้ทีนี้ถาวกรก็เลยบอกว่าอ๋อถามพี่ที่เขาเป็น คนขายนั่นแหละก็ปรึกษาเขามานั่นแหละว่าแบบเออมันต้องอะไรยังไงบ้างก็เลยได้แบบซื้อยามาให้แล้วก็ป้อนยาให้เลยจ้าป้อนยาป้อนน้ำให้เลยจ้า ไม่ใช่แค่นัดเขาซื้อเป็นช็อกโกแลตมาให้ด้วยเขาบอกว่าถ้ากินช็อกโกแลตอะไรเงี้ยจะได้อารมณ์ดีขึ้นด้วยเพราะเห็นสวินแบบว่าอารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างนี้อ่ะแต่ก็ความเป็นมนุษย์เมนมันก็ไม่ได้จบตรงนั้น <laughs> มนุษย์ผู้มีเมน ไม่ได้จบแค่นั้นแล้วฉากคือบนรถคือหลังจากที่เขาเออใส่ผ้าอนามัยอะไรเรียบร้อยขึ้นรถกันไปเพื่อที่จะเดินทางต่อไปวัดที่สามซึ่งวัดที่สามเขาบอกว่าไปประจวบมั้งประจวบก็น่าจะอยู่แถวชลบุรีไหมเฮ้มั้งทุกคนใช่ไหมไปทางประจวบอะไรอย่างนี้ รถก็เลยงงทำไมเขาไม่ไปประจวบก่อนที่จะไปจังหวัดอื่นหรือว่าต้องไปตามแพทเทิร์นที่หลวงพ่อเขียนมาให้อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะเราก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อืมเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อ่ะแล้วก็นั่นแหละเขากำลังเดินทางใช่ไหมแต่ว่ามนุษย์มีเมน <laughs> สวินที่กลายร่างเป็นมนุษย์มีเมนก็ยังไม่จบสิ้นแค่นั้นเพราะว่าอ่านางก็หิวขึ้นมาใช่ไหมนางก็ทั้งน่าจะหงุดหงิดด้วยว่าปวดท้องปวดอะไรบวกกับที่ว่าเออหิวเป็นเมนแล้วหิวบ่อยอะไรเงี้ยก็อยากจะไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ซึ่งแบบว่างงแงแล้วก็โวยวายมากๆแบบ มีความแบบ มีความแบบงอแงโวยวายเอาแต่ใจแล้วมีความแบบเออเออเข้าใจอ่ะเพราะว่าหลายคนที่เคยเป็นเมนนะคะทุกคนน่าจะเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งมันจะมีมุกที่แบบว่ามุกที่แบบว่าจะกินอะไรอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็น pattern ที่แบบว่าเฮ้ย เฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบเขาใช้คำว่า แบบว่ามันเป็นทำอะไรที่ธรรมดาได้ไหม <laughs> พูดอย่างนี้ได้ไหม เป็นอะไรที่ธรรมดาเป็นมุกที่เดาออกอะว่ามันจะเล่นจบยังไงอะมุกที่แบบว่ากินอะไรไปอยุธยาผ่านอยุธยาแล้วกินอะไรกุ้งเผาไหมไม่เอากินสายไหมไหมไม่เอาทำไมจะกินของหวานของข้าวอะไรอย่างเงี้ยบ่นแล้วก็ไปมาก็มาจบที่กินที่กุ้งเผาอะไรเงี้ยซึ่งมุกเนี้ยเราจะนึกถึงพวกเดี่ยวอะไรเงี้ยเดี่ยวที่เขามาพูดถึงว่าเออผู้หญิงอะจะเป็นอย่างนี้ปากอย่างใจอย่างอะไรอย่างงี้พูดจะกินอันนั้นจะกินอันนี้ก็แบบว่าเป็นปัญหาแบบที่ยากมากในการที่จะตอบว่าแบบว่าจะกินอะไรอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นมุกที่ธรรมดาแล้วเดาออกอะว่าเขาจะพูดว่าอะไรต่อ แล้วก็มีอีกมุกหนึ่ง <laughs> ซึ่งอันนี้โรสก็ตลกนะอันนี้โรสตลกอะโรสก็โรสชอบนะมุกเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นมุกธรรมดาอีกเหมือนเดิมนั่นแหละก็คือเป็นมุกที่เหมือนกับว่า อะไรนะคือสวินเขาก็งองแงหนักมากจนแบบว่าถาวกรก็เลยแบบว่า <laughs> ด่าด่าไปแล้วสวินก็บอกว่าด่าด่ากฐินเหรอหมายถึงตุ๊กตากฐินเหรอแล้วถาวกรก็บอกไม่ใช่ด่าแกนั่นแหละ <laughs> เอออะไรเงี้ยโรสก็ว่าฮาดีเดียฮาดีอ่ะ ทีนี้ความเป็นมนุษย์มีเมนมันไม่ได้จบสิ้นแค่นี้ทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นแบบอีหลอบนี้เลยนะ ต้องเคยเป็นอ่ะเราก็เคยเป็นเหมือนกันที่แบบว่ามันก็จะมีความแบบหงุดหงิดงุนง่านอารมณ์เสียโวยวายบางคนอาจจะโวยวายบางคนอาจจะแค่แบบ บ่นขี้บ่นอะไรอย่างนี้แล้วพอมาถึงจุดพีคจุดอะไรที่โดนพูดสะกิดใจก็จะทำให้เราแบบ เงียบแล้วก็นอยแล้วหลายคนก็คือน้ำตาร่วงซึ่งสวินก็เป็น <laughs> เพราะว่าถาวกรก็คือแบบว่า คือสวินอ่ะเขาแบบบ่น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 เยอะมากจนถาวกรก็เลยพูดว่าแบบเออเงียบสักทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่พูดอยู่นั่นแหละเงียบสักทีได้ไหมซึ่งมันก็ไปแทงใจของสวินซึ่งณตอนนั้นเป็นมนุษย์มีเมน <laughs> นางก็เลยเงียบไปเลยจ้าเงียบแบบเงียบตลอดทางนอยไปเลยจนต่อมาสุดท้าย พอมาถึงที่ร้านอาหารนางก็ไม่พูดใช่ไหมนางก็แบบว่าอยากจะกินร้านไหนก็ไปเลยแล้วแต่เลยอะไรอย่างงี้มีความน้อยมีความน้อยอ่ะพอถึงร้านอาหารก็น้ำตาร่วงแหมร่วงเพลซึ่งคำพูดที่สวินพูดกับถาวกรอะไรอย่างเงี้ยที่แบบประมาณว่าแบบว่าว่าถามว่าเขาตกใจไงว่าทำไมถึงแบบอุ้ยทำไมแค่นี้น้ำตาไหลทำไมต้องร้องไห้เลยหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งสวินเขาก็แบบน้อยใจเขาก็แบบ ก็แบบนายพูดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมอ่ะอยากให้ทำให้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 เลี้ยวทำไมไม่เลี้ยวให้อย่างงู้นอย่างงี้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนางก็บ่นไปก็น้ำตาไหลน้ำตาร่วงซึ่ง <laughs> น้องมิกคือเล่นคือว่าทุกคนเล่นเหมือนมากเลยอ่ะเพราะว่าโรสก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแบบเป็นแบบอารมณ์น้อยใจช่วงที่แบบเป็นประจำเดือนช่วงที่มีเมนอะที่ใครมาพูดจะสะกิดใจนิดนึงก็จะแบบ น้ำตาไหลน้ำตาร่วงอะไรอย่างนั้นเราก็แบบทำไมมาน้อยทั้งทั้งที่ปกติอะเรื่องแค่นี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนั้น มันเป็นที่ฮอร์โมนจริงๆอะทุกคน <laughs> โปรดเข้าใจมนุษย์มีเมน อ่ะทีนี้ ถาปกรณ์เขาก็คือแบบมาแก้ปัญหานี้โดยการเข้าไปกอดเลยจ้าเข้าไปกอดสวินเลยคือฉากนั้นคือดีมากเราชอบมากเรารู้สึกแบบฐาปกรณ์ไม่ควรมีคนเดียวในโลกฐาปกรณ์ควรมีในชีวิตจริงและควรอยู่ในชีวิตของโรสด้วยอุ้ย คือน่ารักมากๆเขากอดเลยแล้วเขาก็ให้เหตุผลว่าแบบจะได้ตกใจแล้วจะได้ลืมว่าเจ็บท้องปวดท้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ มันไม่ใช่อ่ะมันแบบว่ามันอยากกอดอ่ะแล้วคือที่ตกใจมากกว่าคือ react ของสวินเพราะว่าสวินอ่ะคือโผล่เข้ากอดถาปกรณ์เลยอ่ะกอดเลยแล้วก็มีความแบบเงาเงาก็งอก็แง่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทุบหลังทุบหลังอะไรเงี้ยกอดไปก็ตีหลังไปแบบว่าเออตรงนี้อะไรเงี้ยงงเงงงงเงนึกออกไหมทุกคนแล้วทีนี้แบบ คือถาวกรอ่ะบอกเลยว่าถาวกรเขาชอบเขาขอแค่ให้สวินสนใจเขาแค่นั้นอะที่ความรู้สึกของโรนะคือถาวกรเขาแค่อยากให้สวินสนใจเขาทีนี้เขาก็ยิ้มแหละเขาก็เลยแอบยิ้มมากอดไปก็ยิ้มไปอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยน่ารักมาก อ่ะ เล่าแต่ถาวกรแต่ไม่ได้เล่าเรื่องที่บ้านเลยก็คือตอนนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าน้าทั้งสองของ บ้านวรดมเนาะของสวินน่ะซึ่งเขาต้องรอเงินปันผลซึ่งเดือนนี้มันจะสิ้นเดือนแล้วแต่เขาก็ยังไม่ได้สักทีเขาก็เลยมาหาถึงที่บ้านทีนี้ก็ได้มาเยี่ยมหลานที่กำลังสลบสลายอยู่นะตอนนั้นก็คือเป็นร่างของสวินกำลังสลบสลายอยู่บนเตียงซึ่งหมอก็บอกว่าอาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วแหละหลับมาห้าวันแล้วก็จริงแต่ว่าเออก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะฟื้นวันไหนซึ่งฝั่งน้าๆเนี่ยก็คืออยากให้รีบฟื้นแหละเพราะว่าอยากน่าจะอยากได้เงินปันผลแล้วอะไรอย่างนี้ซึ่ง ที่อยากจะพูดก็คือก็อย่างที่บอกอะว่าเรื่องเนี้ยมันละครมากอะ ละครละครอย่างน้าน้าผู้หญิงอะรถไม่เข้าใจทำไมน้าผู้หญิงต้องแต่งหน้าเข้มขนาดนั้นแล้วการแต่งตัวบวกกับการทาสีปากที่เข้มแต่งตาก็เข้มแต่งตัวแบบมันดูแบบ พื้นเมืองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วรถดูแล้วรู้สึกเหมือนเป็นแม่หมอ จริงๆน้าเหมือนเป็นแม่หมออะ น้าจะมีบทบาทอะไรเกี่ยวกับแนวแบบไสยศาสตร์ด้วยหรือเปล่าอยากรู้อะเพราะว่ารถไม่ไม่เข้าใจว่านางร้ายต้องแต่งหน้าเข้มขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่ารู้สึกว่าบทของน้าทั้งสองคนน่ะน่าจะเป็นตัวร้ายนั่นแหละแล้วโรถก็ไม่เข้าใจว่าตัวร้ายต้องแต่งหน้าจัดขนาดนั้นเหรออะไรเงี้ยก็แบบทำให้นึกถึงแบบละคร ละครแบบสมัยก่อนที่แบบตัวร้ายต้องหน้าแต่งหน้าจัดๆเข้มๆเดี๋ยวนี้ยังยังเป็นอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะเราไม่ค่อยได้ดูแบบละครทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะดูซีรีส์วายนั่นแหละก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าเขายังแต่งหน้าจัดๆเข้มๆอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องแต่งอย่างนั้นมันมันละครเกินไปหรือเปล่าว่าแบบว่าตัวร้ายต้องแต่งหน้าจัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่แน่ใจหรือว่าจริงๆแล้วนะสาวเขาเล่นคุณไสยอะไรอย่างงี้ป่ะเขาเลยแต่งให้แบบว่าดูมืดๆมนๆแล้วก็แต่งตัวมีความเป็นแม่หมออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันเพราะว่า ระหว่างน้าชายกับน้าสาวอะน้าสาวเขาดูมี power มากกว่าเขาดูแบบเหมือนกับว่าน้าชายต้องตามตามทำตามเขาต้องเชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่แบบเจ้าแผนการและเป็นตัวบงการอะไรต่างๆนานา อืมก็เป็นประมาณนั้น นะคะแล้วก็มีเป็น special scene นิดนึงสำหรับ special scene เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าว่าเล่าเรื่องสมัยเจ็ดปีที่แล้วที่เป็นเพื่อนตอนมหาลัยกันนะคะซึ่งสวินนะใส่เสื้อช็อปแต่ว่าฐาปกรณ์ไม่ได้ใส่สวินใส่เสื้อช็อปโรสคิดว่าน่าจะเรียนเกษตรหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อก่อนเคยมีเพื่อนที่เรียนเกษตรเขาก็ใส่เสื้อช็อปเหมือนกันเลยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะวิศวะแหละน่าจะเรียนเป็นสายเกษตรอะไรอย่างนี้อ่ะ ฉากนี้ก็จะเห็นว่าตอนนั้นน่ะฐาปกรณ์น่ะเขาใส่เฝือกที่เท้ากำลังแบบพยายามที่จะเกาเท้าเพราะแบบน่าจะแบบว่ามันน่าจะอับแล้วก็คันอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นตรงเนี้ยนึกถึงอีกแล้วอะทำให้นึกไปถึงครึ่งชีวิตทั้งจิตใจไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าแต่มันทำให้เรานึกถึงจริงๆนะอ่ะทีนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นช็อตที่เขา remind คำพูดของฐาปกรณ์ที่เคยบอกว่าสวินน่ะเป็นคนที่แบบปากอย่างใจอย่างไม่เคยพูดอย่างที่ตัวเองคิดจริงๆหรอกแบบว่าสิ่งที่พูดจะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับที่รู้สึกจริงๆอะไรเพราะอะไรเขาก็เลย remind มานี้ก็จะเห็นว่าอ่ะสวินก็แหย่กับฐาปกรณ์เล่นแหละแล้วก็เอาปากกามาเขียนคำอวยพรลงเฝือกนะคะก็เขียนประมาณว่าอะไรอะเกลียดมึงอะไรเงี้ยกูเกลียดมึงขอให้มึงหายช้าๆนะอะไรเงี้ยแต่เขียนไปก็ยิ้มไปอ่ะถามว่าเขาก็เลยคิดว่าสวินอ่ะเป็นคนหมาปากไม่ตรงกับใจ ก็เป็นประมาณนั้นนะคะทุกคน สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ อี พี นี้รถว่าสนุกนะ สนุกนะ สนุกดี สนุกดี แต่ก็จะมีบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันละครไป เออ ก็อย่างจุดที่แบบว่าอยู่อยู่ดีๆก็แบบ ไม่ใช่อยู่ดีๆ เอะอะ เอะอะดีกว่า ก็คือมีแบบเอะอะก็มีฉากที่แบบว่า เออตกหลุมรักมองตากันอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างบ่อยไปนิดนึง แล้วก็บวกกับที่บอกว่าเมคอัพของตัวน้ามันเข้มไง เราก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงต้องตั้งใจให้แต่งหน้าเข้มขนาดนั้นอะไรเงี้ย ตัวร้ายไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าเข้มหรือเปล่า ตัวร้ายแต่งหน้าแบบรถก็ได้ปะ ได้ไหม ก็ร้ายได้อยู่นะ <laughs> เออ ก็คือไม่แน่ใจ เขาอาจจะมีเหตุผลอะไรสักอย่าง เราก็คงต้องรอติดตามต่อไป อ่ะ อาจจะเป็นแบบให้เห็น character ชัดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะ หลายๆจุดหลายๆตรงอ่ะ ก็จะมีความรู้สึกเหมือนเอิร์ธมิกมาใช้ชีวิตเหมือนกันนะ เออ จริงๆรู้สึกว่าเอิร์ธมิกอ่ะเหมือนมาใช้ชีวิตอยู่ในซีรีส์เรื่องดี อันนี้คือความรู้สึก เพราะว่าบางมุมก็รู้สึกว่าอุ้ยพี่เอิร์ธ นี่พี่เอิร์ธเลยอะไรอย่างนี้ อย่างตอนที่ไปซื้อผ้าอนามัยแล้วคือตัวฐาปกรณ์อ่ะก็บอกพนักงานว่าผมไม่รู้ครับ เขาไม่บอกอะไรผมเลย ช็อตนั้นอ่ะคือพี่เอิร์ธมากๆเลยนะ คือโคตรพี่เอิร์ธเลยอ่ะ เออ ก็เป็นประมาณนั้น แล้วก็อีกช็อตที่เราชอบเราชอบในการแสดงของน้องมิกเหมือนกันนะ ในเรื่องที่แบบแสดงตอนที่ป่วยที่หลงป่าแล้วก็ป่วยอ่ะ คือตอนนั้นอ่ะสวินอ่ะเขามีความอ่อนแอ ใช่ไหม แต่คือเป็นความอ่อนแอที่มันดูแข็งแกร่งอะทุกคน เขาดูเหมือนกับจริงๆเขาเข้มแข็งแต่นะตอนนั้นเขาไม่มีแรงจริงๆ เขาก็เลยต้องปล่อยให้ฐาปกรณ์อะคอยดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คือรู้สึกได้เลยว่า คนที่กำลังป่วยคนเนี้ยเป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่ง แต่ว่าแค่นั้นโมเมนต์นั้นเขาไม่มีแรงที่จะทำอะไรเท่านั้นเอง เราคิดว่าถ้าเป็นแบบ น้องมิกตัวจริง อันนี้คิดเฉยๆนะ ถ้าเป็นน้องมิกตัวจริงเราก็ไม่รู้ว่าน้องมิกตัวจริงเขาเป็นยังไง แต่ว่าเขาเป็นคนขี้อ้อน เราเลยรู้สึกว่าถ้าน้องไม่สบายน้องก็อาจจะมีความอ้อนๆมากกว่านี้อะไรเงี้ย แต่อันนี้คือสวินเขาไม่มีความอ้อนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เราก็เลยคิดว่าเออแสดงออกมาได้ดี ถ่ายทอดออกมาได้ดี ให้เห็นว่าคนนี้เป็นคนแข็งแกร่งที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่อ่อนแอเท่านั้นเองอันนี้อันนี้ความคิด <laughs> คิดว่าอย่างนั้นนะคะ โอเค วันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ คิดเห็นไม่ตรงหรือว่ามีความคิดเห็นที่ต่าง หรือว่ามี มุมมองประเด็นตรงไหนที่อยากจะเล่าให้ฟังก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะคะะถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย